โอเคค่ะทุกคนค่ะ หลังจากที่เราเข้าไปไหว้ พระประธานที่อยู่ในอุโบสถด้านในแล้วนะคะ พี่ก็จะพาทุกคนมาดูเจดีย์สวยงามที่วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหารที่นี่นะคะ จริงๆเราเคยมาดูที่นี่กันหนึ่งรอบแล้ว จริงๆ เราเคยมาวัดสุวรรณกันหลายรอบนะคะ แต่ว่า จำได้ว่าครั้งสุดท้ายนะคะที่พาทุกคนมาดูเจดีย์ระฆังริ้วทรงเครื่องที่นี่ถูกปะเดี๋ยวพี่ให้ทุกคนดูนะ <laughs> เดินรอบวัดยังหาที่วางแก้วไม่ได้เลยนะคะเนี่ยต้องถือไปด้วยตลอดเวลาเลยนะคะ ยังหาที่ทิ้งขยะไม่ได้ ทุกคนคะอันเนี้ยนะคะ เวลาที่เราเข้ามาในวัดอะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีเจดีย์องค์ใหญ่สีขาวอย่างเงี้ยนะคะ ที่เดินไปดูละ มีป้ายบอกว่าเป็นเจดีย์ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หลายคนที่มาวัดสุวรรณดารารามเนี่ย เคยมีคนถามพี่บอกว่าเจดีย์ไหนที่ใช้บรรจุอัฐิของพระราชบิดาของรัชกาลที่1นู่นองค์นู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนั้น แต่เราตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อนนะคะ เนี่ยอันนี้คือเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ดีนะเมื่อกี้กี้ไปเดินด้อมๆมองๆอยู่ทางนู้น ดีนะไม่ขึ้นไปนะคะ จริงๆแล้วเวลาเราจะดูเจดีย์หรือเราจะดูโบราณสถานหรือว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ตามวัดวาเนี่ยอ่านก่อนนะคะ ว่าเขาบรรจุอะไร บางที่มันก็ขึ้นไปไม่ได้ และด้วยความที่บางทีถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย มันก็มักจะมีข้อจำกัดมากกว่าพวกผู้ชายเขาอยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมบางทีผู้ชายขึ้นไปได้เราขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะนั้นกี้ก็จะพยายามแบบเอาไม่ขึ้นก่อนนะคะ ดูข้างล่างก่อน ก็เป็นไปตามที่คิดจริงๆ เป็นเขาบอกเป็นเจดีย์ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ อย่างที่บอกว่าเจดีย์ที่เนี่ยเป็นทรงระฆังใหญ่ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือฐานพระทักษิณที่คนเห็นไหมที่กี้กำลังชี้น่ะ อันนี้คือฐานพระทักษิณ มันมีทางขึ้นอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะ ไปข้างหลังอาจจะขึ้นไปได้ ขึ้นไปเสร็จเนี่ยทุกคนเห็นอันนั้นปะที่มันเป็นเถาๆ เห็นไหมเห็นไหมแสงมันย้อนแน่เลยอะเดี๋ยวนะ ต้องดูเดี๋ยวนะ นี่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 เห็นไหมเห็นนิ้วกี้ปะ นี่นี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเถามาลัย มีทั้งหมด3ชั้น เห็นไหมเถามาลัย พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยเป็นระฆัง ก็คือเป็นระฆังแบบอ้วนๆหน่อย เหมือนระฆังวัดพระศรีเลยเนาะ ประมาณนี้น่าจะได้ พอขึ้นไปข้างบนเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมน่ะ อันนั้นอ่ะ เขาเรียกว่า อันนั้นเขาเรียกว่าฐานบัลลังก์ นะคะ อันนั้นเรียกว่าฐานบัลลังก์ พอขึ้นไปข้างบนก็คือบัวถลา พอขึ้นไปข้างบนอีกเห็นไหมคะที่มันเป็นป้อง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 ข้างบนสุดอันนั้นอ่ะเยอะๆเยอะๆข้างบนปลายอ่ะ อันนั้นเขาเรียกว่าป้องไฉน <laughs> เห็นไหมแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นเจดีย์เขาเรียกว่าเป็นระฆังริ้ว ระฆังริ้ว ตอนแรกมาครั้งแรกเนี่ยกี้เข้าใจว่ามันเป็นเจดีย์มะเฟืองนะ เจดีย์มะเฟืองที่เราไปที่วัดราชประดิษฐานทุกคนจำได้ว่าที่ทางด้านหน้าอุโบสถอะค่ะ ทางด้านทางทิศเหนือของอุโบสถอะมันจะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่2อัน ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยรัตนโกสินทร์ก็คือเจดีย์ทรงมะเฟืองกับ พระประโทน เจดีย์ทรงมะเฟืองอาจจะอยู่ทางด้านเดี๋ยวนะถ้าเกิดเราหันเดี๋ยวนะ ถ้าเราหันหน้าไปทางคือถ้าเรายืนอยู่บนท้ายอุโบสถของเขาอะนะคะนึกภาพออกใช่ป่ะคือหันออกไปทางเกาะทางทิศเหนือน่ะไอ้เจดีย์ทรงมะเฟืองอาจจะอยู่ขวามือ ไอ้พระประโทนอาจจะอยู่ข้างซ้ายอันนี้คือสร้างใหม่น่าจะสร้างในสมัยรัชกาลที่6อะ น่าจะประมาณนั้นนะที่ก็ไม่ได้เข้าไปวัดราชประดิษฐ์นานแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้คือเขาเรียกว่าเจดีย์ ระฆังริ้วทรงเครื่อง มันจะคล้ายๆเจดีย์ที่วัดโกษาวาสไหม แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกันไปซะทีเดียวหรอกนะอันนี้สร้างรัตนโกสินทร์ แต่ว่าวัดเชิงท่าหรือว่าวัดโกษาวาสเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นวัด original เดิมๆมาตั้งแต่อยุธยา แล้วก็มีบูรณะมาเรื่อยๆๆๆจนมากระทั่งตอนช่วงปลายๆช่วงพระเจ้ากรุงธนก็มีการเข้าไปใช้วัดนั้นนะ ถ้ากี้จำไม่ผิดนะเขาบอกว่าที่นั่นน่ะเหมือนเป็นที่แบบ เป็นท่าเรือของทหารอะไรประมาณอย่างนี้ด้วยนะแต่ยังไม่ firm นะประมาณนี้แต่จะบอกว่าสวยมากค่ะทุกคน วัดสุวรรณเนี่ยนะคะทุกคนจัดว่าเป็นวัดที่มีความเป็นรัตนโกสินทร์สูงมากแหละเพราะว่าเป็นวัดของต้นราชวงศ์จักรีเป็นวัดของรัชกาลที่1แล้วก็เป็นวัดประจำราชวงศ์จักรีที่ตั้งอยู่ในอยุธยาของเรานะคะ สวยเนาะ มีคนเคยถามกี้ว่าทำไมพี่กี้ทำไมเจดีย์ต้องสีขาว <laughs> วัดค่ะคุณ นะวัดนะคะเจดีย์มันก็ต้องสีขาวไหมคุณจะให้เจดีย์สีอะไรคะสีใสรุ้งงั้นเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมก็ถูกแล้วค่ะสีขาวแล้วนี้เป็นเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนาะมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละสวยแล้วนะคะ ทีนี้ว่าถ้าเกิดเราไปดูโบราณสถานที่เก่าแก่ของอยุธยาที่ถูกทำลายถูกเผาอ่ะ คุณจะเห็นร่องรอยว่าปูนปั้นต่างๆพวกนี้มันหายไปหมดไง ทีนี้พอเรามาเห็นเจดีย์ที่เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย สมัยก่อนนะอยุธยาเนี่ยก่อนที่มันจะโดนเผาถูกทำลายอ่ะมันก็มีลวดลายปูนปั้นแบบนี้เห็นปะ เนี่ยค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะทุกคนว่าในส่วนของวิหารเนี่ยเราเข้าไปไม่ได้เลยอะ เพราะว่าเขาทำที่จำได้ว่าเขาทำตั้งแต่ปีที่แล้วที่กี้มายังไม่เสร็จเลยอะ มันค่อนข้างจะบูรณะใหญ่นะคะเพราะว่าต้องมีการบูรณะในส่วนของภาพเขียนใหม่หมดเลยอะนะคะเสียดายมากเลยไม่เป็นไรเพราะว่าเรามาเก็บภาพไปหมดแล้ว นะคะประมาณนี้ไปค่ะเดินไปด้านหลังดีกว่านะคะ ในเมื่อวิหารดูไม่ได้เราก็ต้องแบบเลี่ยงๆเอาเพราะว่าเนื่องจากว่า วิหารเนี่ยนะคะทุกคน เขากำลังเขาเลยนะบูรณะแล้วมันก็ไม่ค่อยสวยงามที่ก็ไม่อยากถ่ายออกไปนะคะ เจดีย์ระฆังริ้วค่ะทุกคนล้อมรอบในส่วนของเจดีย์ประธานที่นี่อยู่หลายองค์เลยทีเดียวนะคะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ10นะใช่ข้างหน้าอีก10เห็นไหมคะอันนี้ทางขึ้นไปได้แต่ดีนะเมื่อกี้ตอนที่กี้มาด้อมๆมองๆกี้ไม่ขึ้นไปนะคะเนี่ย ถ้าเป็นเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเราก็ขึ้นไม่ได้หรอกผู้หญิงห้ามขึ้นนะคะทุกคนจริงๆเขาอาจจะขึ้นได้หรือเปล่ากี้ไม่แน่ใจนะแต่กี้ไม่ขึ้นดีกว่า safe ไว้ดีกว่านะคะ คือ อย่างน้อยก็เสี่ยงเกินไปถ้าขึ้นไปแล้วมันเป็นที่ที่แบบผู้หญิงขึ้นไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า <laughs> ไม่ใช่คนในวัดด่านะคนที่ติดตามอยู่ในใจกี้มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอวะอะไรประมาณนี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้นะคะต้องระวังนะคะทุกคนมาตามสถานที่พวกนี้จะลิงโลดมากไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเจดีย์ที่กี้บอกกันนะคะว่าเขาบอกว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของ สมเด็จพ่อพระราชบิดาของรัชกาลที่1อยู่ทางด้านหลังอุโบสถ ทุกคนที่ลืมบอกไป วัดนี้นะคะมีการมาบูรณะครั้งใหญ่ตอนรัชกาลที่4ทุกคนเห็นตาพิชัยมงกุฎไหมคะ ตาพิชัยมงกุฎรู้จักปะ ตาประจำพระองค์อะเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าตาพิชัยมงกุฎ ไปวัดป่าเลไลก็จะเห็นแบบนี้ ไม่แปลกเพราะรัชกาลที่4ท่านทรงไปบวชอยู่ที่นั่นนานนะคะแล้วก็บูรณะวัดพอกลับมาครองราชย์แล้วใช่ไหมคะก็กลับไปบูรณะวัดแล้วถ้าจะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในกรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ รัชกาลที่4เนี่ยท่านทรงเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่แบบมาบูรณะอยุธยาเราเยอะจริงๆ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงแต่รัชกาลที่5กันจริงไหมคะเพราะว่าผลงานท่านแบบอลาอารามไงประมาณนี้แต่รัชกาลที่4เนี่ยท่านจัดว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ท่านค่อนข้างแบบมาดูแลอยุธยาแล้วก็บูรณะทั่วไปเลยอะค่ะคิดว่าทั่วประเทศไทยเราอะท่านไปหลายที่อะนะคะถ้าไปดูนะจะมีหลายๆที่ที่ท่านไปทำพระบาทสระบุรีอย่างเงี้ยท่านก็ไปทำประมาณนี้นะคะเพราะอย่าลืมว่า ตอนก่อนที่ท่านจะเสวยราชย์เนี่ยนะคะท่านไปบวชเป็นพระอยู่นานมาก มันเลยเป็นที่มาที่ไปนะคะว่าตอนนั้นเนี่ย รัชกาลที่4ตอนก่อนที่จะขึ้นไปครองราชย์เนี่ยนะคะ มีน้องชายนะคะอยู่คนหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าต้องให้ครองราชย์เสมอกันนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราหลายคนอาจจะไม่รู้จักใช่ไหมแต่มีสะพานพระปิ่นนะคะสะพานพระปิ่นอยู่ที่กรุงเทพ เขาบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นลักษณะของการใช้มีพระมหากษัตริย์2พระองค์ คือพระปิ่นเกล้าก็คือแบบเหมือนอยู่ข้างหลังอะแต่ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าก็คือเหมือนกับ อยู่ด้านอยู่คล้ายๆเหมือนเป็นที่รับรู้กันอะนะคะคือได้ครองราชย์แบบผู้คนรับรู้อะไรประมาณนี้แต่คนก็จะรู้ว่าการตัดสินพระทัยในหลายๆครั้งก็จะมีสมเด็จพระปิ่นเกล้าท่านทรงด้วยอะไรประมาณนี้แล้วมันก็มีเรื่องราวแบบเยอะแยะมากมายนะคะอย่างที่บอกว่าแหม ลงมาดูเรื่องพวกนี้นะคะคือกี้เนี่ยนะ ถ้าไม่มีเวลาหายใจเลยจริงๆนะคะเพราะว่ามันสนุกมากอะนะคะมันมีเรื่องราวแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยทีเดียวสนุกจริงๆค่ะทุกคนคะอันนี้แหละที่พี่บอกว่าเป็นเจดีย์ที่เขาบอกว่าใช้บรรจุอัฐิของ สมเด็จพ่อของรัชกาลที่1ท่านอยู่ที่นี่นะคะ วัดสุวรรณดารารามเนี่ยชื่อของวัดเนี่ยนะคะที่มาที่ไปมาจากชื่อของพระราชบิดาแล้วก็พระราชมารดาของรัชกาลที่1พระราชบิดาชื่อทอง ใช่ไหมเดี๋ยวนะชื่อทองใช่มารดาชื่อเรืองดาวเรืองนะคะเอาชื่อมารวมกันก็เป็นสุวรรณดารารามประมาณนี้นะคะแล้วก็ท่านมีลูกทั้งหมดเนี่ย5คน นะคะที่กี้จำได้ก็จะมีรัชกาลที่1แล้วก็มีเจ้าพระยาสุรสีหนาทที่เป็นวังหน้านั่นแหละวังหน้าที่ตอนที่รัชกาลที่1ท่าน ได้เป็นกษัตริย์เนี่ยเจ้าพระยาสุรสีหนาทเนี่ยท่านก็ได้เป็นเหมือนเป็นวังหน้าน่ะประมาณนั้นแล้วก็มีเรื่องราวถึงขนาดว่า สร้างวังอ่ะเตรียมตัวเลยนะคะเหมือนกับว่า ถ้าเกิดนั่นก็คือจะได้ขึ้นครองราชย์ต่อแต่สุดท้ายพระองค์ป่วย แล้วก็เหมือนมีการแบบสาปแช่งเอาไว้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดใครมาอยู่วังพระองค์เนี่ยก็คือไม่ให้มาอยู่อะไรประมาณนั้นมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าใครก็ตามที่ถูกตั้งเป็นวังหน้าแล้วไปอยู่ที่นั่นก็จะเหมือนมีอันเป็นไปรัชกาลที่1ท่านก็เลยบอกว่าอย่าไปอยู่เลยที่นั่นนะคะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปในชั้นหลังก็เลยมีการตั้งเป็นพระบรมโอรสาธิราชอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่างที่บอกนะคะในเรื่องของรัตนโกสินทร์เนี่ย โอ้โหกี้คงต้องใช้เวลาอีกนานเลยแหละนะคะมันละเอียด ถึงแม้ว่าจะเกิดในช่วงยุครัตนโกสินทร์เนี่ยแต่บางเรื่องเราก็ไม่ได้รู้แบบทะลุปูโป่งนะคะตอนนี้ก็ต้องศึกษาจากครูบาอาจารย์ไปก่อนนะคะ <laughs> ประมาณนี้โอเคค่ะทุกคนเจดีย์อันนี้ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังเหมือนกันนะคะแล้วก็มีดอกบัวรองรับฐานแปดเหลี่ยมรองรับแบบนี้ข้างล่างก็เป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้อย่างที่บอกนะคะองค์นี้แหละที่บอกว่าเป็นเจดีย์ที่ใช้บรรจุอัฐิของ สมเด็จพ่อของรัชกาลที่1รูปทรงของอุโบสถที่นี่นะคะทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นการตอกย้ำอะว่าเป็นการสร้างแบบอยุธยาแน่ๆอยุธยาตอนปลายลงมาลามมาถึงรัตนโกสินทร์ก็คือว่าด้านหน้าของอุโบสถอะจะมีทางเข้า3ด้านหลังมี2แต่ถ้าเราไปดูวัดแบบ ไม่หรอกเดี๋ยวนะที่กำลังนึกถึงว่าวัดในอยุธยาเนี่ยวัดในอยุธยาเราอะนะคะที่วัดเก่าๆเนี่ย อุโบสถมีทางเข้า2หรอ ใช่เหรอ บางที่มันก็มี3บางทีมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่เขาข้อมูลเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะอ่ะพี่ก็พูดไปตามนั้นแล้วกันแต่ว่า เอาง่ายๆแล้วกันว่าอุโบสถหลังเนี้ยนะคะเป็นอาคารทรงยาวท้องกลางแอ่นมันเหมือนกับที่วัดกุดีดาวอะ มันเป็นการสร้างแบบอยุธยาตอนปลายลงมา แล้วพอรัตนโกสินทร์ก็ยังคงใช้แบบนี้กันอยู่ เนี่ยค่ะ คือเรือสำเภา มันเป็นที่มาที่ไปของเรือสำเภาอะประมาณนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเรือสำเภาก็ต้องพูดถึงรัชกาลที่3ใช่ไหม ที่ท่านทรงค้าขาย เรียกว่าทำกำปั่น กำปั่นเนี่ยไม่ได้หมาย คือมีคนถามกี้ว่าพี่กี้กำปั่นคืออะไร กำปั่นคือเรือนะคะ คือทำเรือออกไปค้าขาย ค้าสำเภาประมาณนั้นนะคะ อยากจะบอกว่าพุทธรูปข้างในสวยมากนะคะ ตอนคลิปแรกกี้เก็บรายละเอียดไปให้ทุกคนดูแล้ว แล้วก็เข้าไปด้านในเราก็จะไปปี๊ดปี๊ดปี๊ดไม่ได้นะคะ เกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะด่าเอา <laughs> ประมาณนี้อยู่ข้างนอกก็พยายามจะ save เสียงนะคะ ทุกคนคะอันนี้คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่อยู่ที่วัดสุวรรณดาราราม นี่ค่ะ สวยนะคะ ทุกคน โชคดีจังเลยนะคะ ทุกคนที่อยุธยาเนี่ย มีทั้งวัดเก่าและวัดใหม่ให้เราได้เห็น อย่างน้อยมันทำให้คนที่ศึกษาในเรื่องพวกศิลปวัฒนธรรมต่างๆ หรือว่าการปลูกสร้างต่างๆแนวๆเนี้ย คือเราก็จะมีต้นแบบในการดูอะ คือไม่ทำให้เราแบบติดตันสมองจนเกินไปว่าเฮ้ยมันสร้างแบบไหนวะอะไรประมาณอย่างนี้ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นเนี่ยค่ะลวดลายปูนปั้นเห็นไหมคะ สวยงามอร่ามจริงๆ จะบอกก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นของช่วงยุครัตนโกสินทร์นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ประมาณนี้อุโบสถ สวยงามอร่ามจริงๆ ไปค่ะทุกคน เสียดายจังเลยค่ะ วิหารปีหน้าคิดว่าน่าจะเสร็จนะ ปีหน้าเสร็จนะจ๊ะ <laughs> บอกกับวิหาร พูดกับวิหารรู้เรื่องด้วย เราจะได้เข้าไปดูภาพเขียนพระนเรศวรกันไงคะ ที่นี่มีภาพเขียนพระนเรศวรอยู่ในนี้นะคะ โอเค ไปดีกว่าทุกคน แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ ช่วงนี้กี้ไม่อยากจะสู้แดดเลยกี้แบบไม่ไหวเลยจริงๆนะคะเนี่ย คือต้องดูแลหน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าพี่กี้มึงลิงโลดเกินไปเลยเนี่ย มึงออกแดดมึงไม่กลัวแดดเลยเหรอ กลัวสิ ทำไมจะไม่กลัว <laughs> กลัวสิคะทุกคน วันนี้สะอาดสะอ้านค่ะทุกคน นำเสนอ มันก็อดจะถ่ายไปให้เห็นทางฝั่งนู้นไม่ได้เลยค่ะทุกคน นี่ต้นพระศรีมหาโพธิ์คงไม่ต้องพูดกันมากนะคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็คือ ต้นโพธิ์อะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่พุทธเจ้าท่านทรง ตรัสรู้อะแล้วก็นั่งประทับอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เนี่ยค่ะ อันนี้คืออุโบสถ อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่อยากนำเสนอนะคะ ทุกคนหอระฆังค่ะ หอระฆังนี่มีมาตั้งแต่อยุธยาตอนกลางๆเนาะ นะคะ ลามมาถึงตอนปลาย แต่ว่ามันเป็นร่องรอยที่มันแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะว่ามันคือเป็นยังไงบ้าง เท่าที่กี้เห็นที่มันสมบูรณ์อยู่ก็คือที่วัด ธรรมารามของเขาอารามมากนะคะ หอระฆังเขาอะแล้วก็ที่นี่วัดสุวรรณดาราราม เมื่อกี้กี้ไปนั่งในช่องนั้นอะไปนั่งหลบแดดตรงนั้น ข้างบนเดินขึ้นไปข้างบนได้นะคะ ไปตีระฆังข้างบน แต่เขาไม่ได้ให้เราไปตีนะทุกคนประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ย้ำกันอีกทีค่ะทุกคนวัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหารเป็นวัดอารามหลวงชนิดชั้นเอก ที่ยังคงอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาของเรา เรียบร้อยค่ะ ก็ตามนี้เนาะ พามาดูว่าสวยๆบ้าง <laughs> บางคนบอกกี้มึงพากูไปขุดกำแพงตลอดเลยอ่ะมึงพากูไปวัดสวยๆบ้างได้ไหมนี่ค่ะวัดสวยๆนะคะในอยุธยามีเยอะแยะ แต่กี้ชอบแนวแบบ สืบค้นเสาะหานึกภาพออกไหมอะไรที่มันง่ายๆกิรติไม่ทำ <laughs> นี้นะคะโอเคค่ะทุกคนงั้นลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของวัดสุวรรณดารารามนะคะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ ทุกคนอย่างที่บอกคือกี้อยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจริง ๆ นะคะ สู้กับทุกอย่างได้นะคะ มัน คือคุณมีเงินทองมากอะแต่ถ้าคุณไม่แข็งแรงมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วกัน เจอกันในปีใหม่ จริงๆเราก็เจอกันอยู่เรื่อยๆแหละ กี้กะว่าจะพักยังไม่ได้พักเลยเห็นไหมนะคะเนี่ย คืออยู่บ้านเฉยๆแล้วมันอกจะแตกตายอะประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ